เคยรู้สึกไหมครับว่าภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานี่เอง มันอาจจะกำลังจ้องเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของเราไป วันนี้เราจะมาตีแผ่เครือข่ายมิจฉาชีพออนไลน์ในเมืองไทยกันครับ ที่ต้องบอกเลยว่านับวันมันยิ่งซับซ้อนและอันตรายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท โห ตัวเลขนี้มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากเลยนะครับ แต่เรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ เนี่ยแหละครับ คือจำนวนเงินที่คนไทยโดนหลอกไป ในเวลาแค่ปีเดียว ปีเดียวนะครับ นี่คือข้อมูลจริงจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ สปอสต ที่ยืนยันเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนไม่กี่คน แต่มันคือวิกฤตระดับชาติที่เราทุกคนต้องเผชิญหน้ากันอยู่ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าปัญหานี้มันใหญ่หลวงแค่ไหน เรามาเจาะลึกที่ตัวเลขกันก่อนเลย ตัวเลขที่จะทำให้เราเห็นว่าภัยร้ายนี้มันใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ หนึ่งจุดสอง ล้านคน นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันหมายถึงคนจริงๆ อาจจะเป็นคนในครอบครัวเรา เพื่อนเรา หรือแม้แต่ตัวเราเอง ที่ต้องเจอกับฝันร้ายนี้แค่ในรอบปีที่ผ่านมา มันกำลังบอกเราดัง ๆ เลยครับว่า ใครๆ ก็ตกเป็นเหยื่อรายต่อไปได้ทั้งนั้น แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือปัญหานี้มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ มันกำลังลามไปเรื่อยๆ เหมือนไฟป่าเลยครับ ข้อมูลจากกลตชี้ชัดๆ เลยว่าจำนวนคดีมันเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี แปลว่าอะไร แปลว่าพวกมิจฉาชีพมันเก่งขึ้น ขยายเครือข่ายได้เร็วขึ้นทุกวันเลยครับ พอเรารู้แล้วว่าศัตรูของเราเนี่ยร้ายกาจขนาดไหน ก็ถึงเวลาที่เราจะไปแอบเปิดคู่มือ หรือ playbook ของพวกมันกันแล้วครับ เพราะการเข้าใจแผนของมันเนี่ยแหละ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเรา แผนของพวกมิจฉาชีพเนี่ย เอาจริง ๆ มันมีสูตรสำเร็จของมันอยู่นะครับ แค่ ห้า ขั้นตอนง่าย ๆ แต่ได้ผลชะงัดเลย เริ่มจากหาเหยื่อครับ จากนั้นก็ติดต่อเข้ามาทำเป็นหวังดี สร้างความเชื่อใจให้เราตายใจ พอเราเชื่อสนิทใจแล้ว ก็ถึงขั้นตอนลงมือ หลอกเอาเงินหรือข้อมูลไป และสุดท้ายก็หายตัวไปเลย ทิ้งให้เราอยู่กับความเสียหาย การรู้ทัน ห้า สเต็ปนี้จะทำให้เรามองเกมของพวกมันออกครับ ลองมาดูรายละเอียดในตารางนี้กันครับ จะเห็นเลยว่านี่มันไม่ใช่โจรคนสองคนนะ แต่มันคือองค์กรอาชญากรรมดีๆ นี่เอง มีเครื่องมือครบ ตั้งแต่ใช้บอทหาข้อมูล มี call center ที่พูดจาแนบเนียน เดี๋ยวนี้ไปถึงขั้นใช้ เอ ไอ ปลอมเสียงแล้วนะครับ และหัวใจสำคัญเลยก็คือบัญชีม้าที่ใช้รับเงินแล้วโอนต่อไปเป็นทอดๆ จนเราตามเงินคืนแทบไม่ได้เลย แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ บางทีแค่ไม่กี่นาที เงินเก็บทั้งชีวิตก็หายไปแล้ว แล้วกลโกงยอดฮิตที่คนไทยโดนกันเยอะที่สุดล่ะ คืออะไรบ้าง ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรือบางทีอาจจะเคยเจอกับตัวมาแล้วด้วยซ้ำไป อันดับหนึ่งเลยหนีไม่พ้นเรื่องหลอกให้ลงทุนครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แน่ละในยุคที่ใครๆ ก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มันคือการเล่นกับความหวังของคนเรานี่เอง ตามมาติดๆก็คือ หลอกขายของออนไลน์ แล้วก็ phishing ที่มาขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราไปง่าย ๆ เลย และนี่คืออาวุธชิ้นล่าสุดที่น่ากลัวแบบสุดๆ ของพวกมันเลยครับ Deepfake เอ ไอ ลองนึกภาพตามนะครับ อยู่ดีๆ ก็มีวิดีโอคอลเข้ามา เป็นหน้าคนในครอบครัวเรากำลังร้องไห้ขอเงิน แยกออกไหมครับว่าจริงหรือปลอม มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยนะ แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแก๊ง call center ตอนนี้ใช้เทคโนโลยีนี้แล้วทำให้การแยกแยะมันยากขึ้นทุกวันจริง ๆ เรื่องเงินที่เสียไปน่ะ ว่าแย่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มิจฉาชีพมันทิ้งไว้เนี่ย โอ้โห มันหนักหนาสาหัสกว่านั้นเยอะเลย เรามาดูกันว่าผลกระทบที่แท้จริงมันรุนแรงแค่ไหน ผมต้องขายบ้าน เพราะหลงเชื่อคำโกหกของมัน นี่คือเสียงจากเหยื่อจริง ๆ นะครับ คุณ เอ ที่ต้องเสียบ้านที่อยู่มาทั้งชีวิต เพราะคำโกหกไม่กี่คำ นี่คือความเจ็บปวดที่ตัวเลขมันบอกเราไม่ได้ และมันเกิดขึ้นจริงกับคนมากมายรอบตัวเรา และผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่คนคนเดียวนะครับ แต่มันลามไปทั้งสังคมเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเหยื่อกลายเป็นโรคซึมเศร้า มันทำลายเศรษฐกิจของประเทศไปถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ธุรกิจเล็กๆ ต้องเดือดร้อนอีกเป็นหมื่นๆราย มันคือมะเร็งร้ายของสังคมเราจริง ๆ แล้วที่มันน่าเศร้าที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายหลักของพวกมันเนี่ย คือคนที่เราเป็นห่วงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่บ้านที่อาจจะเหงา หรือเด็กๆ ลูกหลานของเราที่อาจจะยังตามโลกไม่ทัน นี่คือเหตุผลที่เรายิ่งต้องใส่ใจ และช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพื่อปกป้องพวกเขาครับ โอเคครับ เราเห็นความน่ากลัวของมันมาพอแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด คือเราจะสู้กลับยังไง ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมาดูอาวุธที่เราทุกคนมีอยู่ในมือ เพื่อต่อกรกับภัยร้ายนี้กัน จำง่าย ๆ เลยครับ นี่คือคาถาป้องกันตัวด่านแรก ก่อนโอน ถามตัวเองซ้ำๆว่า ชัวร์แล้วเหรอ เช็คชื่อเว็บไซต์หรือ ยู อาร์ แอล ให้ดีๆ ว่ามีอะไรแปลกๆไหม รหัส โอ ที พี คือของส่วนตัว ห้ามให้ใครเด็ดขาด และถ้าไม่แน่ใจว่าคนที่โทรมาเป็นตัวจริงหรือเปล่า ให้วางสายแล้วโทรกลับเบอร์ทางการด้วยตัวเองเท่านั้นครับ จำแค่สองฝั่งนี้ให้ขึ้นใจเลยครับ ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่ต้องทำ ถ้าพลาดไปแล้ว คือรีบโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แจ้งธนาคารให้เร็วที่สุด ทุกวินาทีมีค่ามาก ส่วนฝั่งขวาคือสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด คืออย่าคลิกลิงก์แปลกๆ อย่าโหลดแอปมั่วๆ และอย่าไปเชื่ออะไรที่มันดูดีเกินจริงครับ และนี่คือตัวเลขสุดท้าย แต่ผมว่าเป็นตัวเลขที่ทรงพลังที่สุดในวันนี้เลย แแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไร มันคือพลังที่อยู่ในมือของพวกเราทุกคนครับ พลังในการลดความเสี่ยงที่จะโดนหลอกลงได้มหาศาล เพียงแค่เรารู้ทันมัน แค่เราฉุกคิดขึ้นมาสักนิดหนึ่งก่อนจะเชื่อ ก่อนจะโอน การตระหนักรู้เนี่ยแหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะใช้ปกป้องตัวเอง และคนที่เรารักได้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับ ข้อความต่อไปที่เด้งขึ้นมาในมือถือของเรา มันคือของจริงหรือของปลอม การถามตัวเองแบบนี้ทุกครั้ง อาจจะช่วยป้องกันความเสียหายทั้งหมดในชีวิตของเราได้เลยครับ